สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ของลาพิเน่ค่ะ วันนี้นะคะปุ๊กก็มีข่าวดี อยากจะมาประกาศแล้วก็บอกให้ทุกคนได้รู้กันด้วยนะ จะบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่แบบรอคอยกันมานานอย่างแน่นอนไหนทายสิเรื่องอะไร เฮ้ยปูไม่ใช่ผู้ชายค่ะเฮ้ยเรื่องที่ปูอยากจะบอกวันนี้กับทุกคนก็คือ ปูมี 3D แล้วนะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ เดี๋ยวคอยดูเลยคอยดูเลย ต่อจากวินาทีที่จะพูดจบอันนี้ไปนะทุกคนจับตามอง เอามือขึ้นมา จับตาไว้แล้วก็ทางออกแล้วก็ดูให้ดี ปูจะโชว์ 3D ให้ทุกคนดูเลย นี่ อย่างที่ปูพูดมาเสมอเลยนะคะว่า ตอนที่ปูมี 3D ปูอยากจะเต้นใช่ไหมปูอยากจะเต้น เพราะฉะนั้นวันนี้ปูก็จะมาเต้นให้คนดูไงไม่รอช้าเราไปเต้นกันดีกว่า อยากจะรู้เวลาใกล้เธอ My love is on fire Now burn burn โหจานาโพสท่าดิเท่สักหนึ่งท่าไง พี่ทีมตัดต่อเหนื่อยไหม ไม่แค่นี้มันยังไม่พอไหนๆเราก็ได้ 3D แล้ว ปูต้องการที่จะตีลังกา35ตลบ บินใช้หูหูเราใหญ่เราต้องใช้เป็นประโยชน์เราใช้หูบินด้วย กลับลงมาพักก่อน เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่หมุนตัวด้วยเอ้ยคิดไปคิดมาก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหมายถึงปู้เหรอเอาเปล่า คนตัดแล้วทีเนี้ย ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ปูด้วยนะข้างล่างนี้เลย แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปูแล้วก็เวลาที่ปูไลฟ์ด้วยสำหรับใครที่อยากพูดคุยกันก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกับปูได้ที่ Facebook Fanpage LAPINE Polygon แล้วก็ Twitter @LAPINEPLG นะคะสำหรับวันนี้ปูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายฮะวิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่ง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 。